ตัดละสามสองหนึ่ง
ครับ นี้เราจะมาลอง run ตัวโรตารี่ดูนะครับผม เบื้องต้นก็คือเช็คก่อนนะครับขั้วสภาพขั้วปกติ แล้วก็มีไนโตรอยู่ในระบบนะครับ ท่อยังไม่ได้เชื่อม เปิดออกมาจะมีเสียงไนโตรด้วยนะครับรุ่นนี้ อ่า แบบนี้ เปิดมาสองท่อครับ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยว wiring เราขึ้นให้เหมือนเดิมนะครับ อ่า เช็คขั้วของตัวโรตารี่นะครับ ตัว common จะอยู่ตรงนี้ครับ C S S จะอยู่ใกล้เสานะครับ แล้วก็ตัว R จะอยู่ตรงนี้ ตัว run นะครับ R C S นะครับ แต่ละรุ่นใช้ cap run ต่างกันนะครับผม จะมีสเปคอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะแถมไปให้ทุกตัวนะครับ ใช้ running ที่เราแถมไปในกล่องได้เลย อ่าเดี๋ยวเราลอง run ดู อ่า โอเค run ได้ปึ๊บ จับกระแสครับ จับที่ขั้ว common อ่า แล้วก็เช็คแรงดูดแรงอัดเหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเค กระแสโอเคนะครับผม สี่แอมป์ run ตัวเปล่านะครับ มีแรงดูดแรงอัดปกติ เพียงเท่านี้ครับ ก่อนที่เราจะเชื่อมเข้าระบบ